ยินดีต้อนรับเพื่อนๆช่อง Yes I am Channel ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ แอมมาอยู่แถวแถวพัทยาสาย 3 มาแวะหาอะไรกินแถวนี้กัน ตอนนี้แอมอยู่ที่ร้านฉมฉุย เห็นเขาบอกว่าที่ร้านบรรยากาศค่อนข้างดีเลย แล้วก็รสชาติอาหารอร่อยด้วย แล้วก็ยังมีเครื่องดื่มที่น่าสนใจอีก เดี๋ยวเราเข้าไปดูเมนูข้างในกันดีกว่าค่ะ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push.
มาแล้วจ้าเมนูที่เราสั่งมาแล้วนะ นี่เลย วันนี้เรามากัน 3 คนเนาะเราก็เลยสั่ง 3 เมนู จริงๆมันก็คือกะเพราเนี่ยแหละแต่แค่วัตถุดิบต่างกัน ตัวแรกเดี๋ยวแอมให้ดูนี่ ตัวนี้จะเป็นกะเพรา เสือร้องไห้ แล้วก็มีท็อปปิ้งไข่ดาว ตัวนี้ราคา 99 บาท บวกไข่อีก 10 บาทเนาะ แล้วก็เมนูต่อไปตัวนี้เป็น signature ของทางร้านเหมือนกัน กะเพรากั้ง นี่เลย ตัวนี้จะอยู่ที่ 129 บาท แล้วก็ท็อปปิ้งไข่ดาว 10 บาทนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นกะเพราหมูกรอบนี่เลย ราคาจะอยู่ที่ 89 บาท ท็อปปิ้งอีก 10 บาทเนาะ จริงๆมันก็คือเมนูผัดกะเพราเนี่ยแหละ แต่ว่าเราสั่งให้มันแตกต่างกันดูเนาะ จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวขอกินก่อน ขอกินกั้งหน่อยนะจ๊ะ นี่ กินเลย <laughs> รสชาติเข้มข้น แล้วก็ตัวกั้งสด สดมาก เธอไข่มันน่ากินมากเลย เดี๋ยวให้ดูไข่ดาว เนี่ย กินให้มันเป็นลาวานี่เลยจ้ะ แล้วก็ใส่พริกน้ำปลาหน่อยเนาะ กินกับข้าว เนี่ย จริงๆอ่ะ เราอยากกินข้าวไข่ดาวมากกว่านะ <laughs> เราก็เลยแวะเข้ามา สรุปถูกใจตรงนี้แหละ อร่อยมากค่ะเยิ้มๆอร่อยนะ ผัดกะเพรากั้งผ่านนะเมนูนี้ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเขาบอกว่าอ่ะเมนูนี้ หมูกรอบกะเพราหมูกรอบเนี่ย คือตอนที่เรามาก็ประมาณสักบ่าย 2แล้วนะเขาบอกว่าอันนี้ได้จานสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราขอชิมก่อนหมูกรอบ ชิ้นใหญ่ ๆ เลยนะจ๊ะ มันกรอบ กรอบมาก เข้าใจแล้วทำไมเมนูกรอบหมูกรอบขายดี หมูกรอบจริงๆรสชาติก็คือผัดกะเพรารสชาติที่เขาเรียกว่ามันออกแซ่บๆหน่อยเนาะจัดจ้านโอเค ตัวนี้ได้นะผ่าน อีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งมาเพิ่มก็จะเป็นนี่เลยลูกชิ้นทอด นึกถึงตอนที่แบบว่าเวลาไปโรงเรียน เราก็จะอารมณ์ประมาณนี้เนาะ
เขาทอดกรอบๆเลยนะ
ใช่ นึกถึงแบบที่โรงเรียนอะต้องมีแบบนี้นะ ของแบบลูกชิ้นทอดอะไรเงี้ย ลูกชิ้นทอดอันนี้ราคา 39 บาทนะ ทอดร้อนๆกรอบอร่อยมาก นอกจากนี้เขาไม่ได้มีแค่นี้นะ เขามีเป็นเมนูข้าวผัดด้วย นอกจากผัดกะเพราแล้วเนี่ยก็ยังเป็นพวกข้าวผัด แล้วก็ของทานเล่นของเขาก็จะมีเป็นลูกชิ้นทอดแล้วก็เฟรนช์ฟราย แล้วก็ยังมีเมนูที่เป็นเครื่องดื่มเยอะมากๆ จะมีแยกเป็นกาแฟชา หรือว่าเป็นพวกที่ไม่ใช่คาเฟอีนก็มีนะ อันนี้แอนจะบอกนิดนึงว่าที่ร้านเนี้ยถ้าสั่งเป็นพวกชากาแฟอย่างเงี้ยรสชาติของทางร้านที่ปกติแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นหวานน้อยสำหรับคนที่รักสุขภาพหรือว่าไม่ทานหวานเนี่ยก็สั่งได้เลยนะ เป็นแบบปกตินะไม่ต้องสั่งแบบว่าหวานน้อยเนาะสำหรับร้านฉมฉุยคาเฟ่ลับย่านพัทยานะคะแอมคิดว่าบรรยากาศในร้านเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเหมือนมานั่งชิลเนาะแล้วก็รสชาติอาหารน่ะโอเคเลยนะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากมาที่ร้านฉมฉุยคาเฟ่ย่านพัทยาเนี่ยจะอยู่แถวพัทยาสาย3นะคะยังไงเดี๋ยวแอมเนี่ยจะแปะพิกัดไว้ที่ใต้คลิปนะจบคลิปนี้แล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Yes I Am Channel ด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวแอมขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะแล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย